สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปลพี่ฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ และก่อนจะไปรับชม คนที่อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
เรียกผมมามีธุระอะไรอีกล่ะ หมายความว่ายังไง ต้องมีธุระก่อนหรือไงถึงจะเรียกแกมาได้ฮะ ช่วงนี้แกทำอะไรอยู่ ยังมีเรื่องอะไรที่ประธานชูไม่รู้อีกล่ะ คุณก็ตามติดทุกเรื่องของผมอยู่แล้วนี่ เพราะช่วงนี้ฉันยุ่ง เลยไม่ได้สนใจแกไง นึกว่าถ้าได้ทำงานที่บริษัทแล้วจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา แต่พอฉันไม่สนใจหน่อย ก็ไปทำเรื่องไร้สาระอีกแล้ว ถ้าแกไปหาผู้หญิงดีๆ อย่างรู้เสียก็แล้วไป แต่ถามฉันก็ไม่ถามสักคำ แล้วไปประกาศต่อหน้านักข่าวว่าจะร่วมธุรกิจกับเซิ่งตา บริษัทนั่นเอามาเทียบอะไรกับชูกรุ๊ปได้ แกจะให้ฉันไปอธิบายกับพวกกรรมการบริษัทยังไงฮะ อีกแล้วความรู้สึกขยะแขยงนี่อีกแล้ว หงุดหงิดไร้เหตุผลสิ้นดี ทั้งหมดที่ฉันเห็นจากพ่อมา10 ปี ก็มีแค่ส่งเงินมาให้ใช้ตามที่กำหนด ไม่เคยถามไม่เคยสนใจใยดี เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการทายาทพอดี กับฉันที่เริ่มโตแล้ว เขาถึงจะหันมาสนใจฉัน ก็เพราะแบบนี้แม่ถึงได้ ฟึบ กำแน่น หรือว่าคุณไม่รู้ ว่าฟู่ซื่อหันก็เป็นหุ้นส่วนของเซิ่งตา ฮะ แกว่ายังไงนะ ฟู่ซื่อหันเป็นหุ้นส่วนงั้นเหรอ โล่งเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ทำให้คุณเสียหน้านี่ดีเหลือเกินนะ แกอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ว่าแกคิดอะไรอยู่ เรื่องของบริษัทน่ะ แกเคยสนใจที่ไหนล่ะ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ฉันเหมือนจะเคยได้ยินมาว่าคนที่ดูแลเซิ่งตาชื่ออวินเซียงเซียงอะไรนั่น คืออดีตคู่หมั้นของนายน้อยหลินใช่ไหม เห็นข่าวของช่วงหลายวันมานี้แล้ว อวินเซียงเซียงคนนี้สามารถจัดการหลินกรุ๊ปและสามารถเอาฟู่กรุ๊ปมาเป็นพวกได้จะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ อีกอย่างที่หลินกรุ๊ปต้องเจอปัญหาใหญ่ ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นคนวางแผนแน่ๆ แล้วถ้าแกอยากจะคบกับใครสักคน ก็หาเวลาไปเจอลูกสาวตระกูลสร้างกวนแล้วกัน เด็กคนนั้นเรียนดี ครอบครัวก็สอนมาดี และเพราะฉันสร้างบริษัทนี้เองกับมือทำให้คนไม่ได้เรื่องอย่างแกคู่ควรกับเธอ เฮ้ย พูดได้ดี สุดท้ายก็เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กับตระกูลสร้างกวนอยู่ดี แล้วมันยังไง แกมีวันนี้ได้ก็เพราะฉัน ทำไมแกไม่รู้จักชั่วดีถึงขนาดนี้ฮะ หยุด ฉันยังพูดไม่จบนะ ที่ฉันบอกแกไป แกเข้าใจหรือยังฮะ เอ๊ะ ในเวลาแบบนี้ทำไมฉันกลับคิดถึงยายโง่นั่นล่ะ ถ้าตอนนี้เธออยู่ข้างๆฉันล่ะก็ จริงสิ พรุ่งนี้มีนัดสำคัญขนาดนี้ฉันลืมได้ยังไงเนี่ย กลางดึก เฮ้ย นี่ฉันบ้าไปแล้วแน่ๆ อยู่ๆก็ขับรถมาถึงที่นี่ ทั้งที่ตอนแรกคิดว่าเธอชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านทำให้คนอื่นรำคาญอวินเซียงเซียง เธอทำให้คนทั้งห้องเกลียดเธอได้ เก่งดีนี่
มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะสำหรับบางคนแล้ว ถึงนายจะทำสิ่งที่เรียกว่าถูกต้อง แต่ก็ยังโดนเกลียดอยู่ดีนั่นแหละ
ฮะยายนี่ตอบโคตรจริงจังเลย
ถ้านายแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่โดนนินทาข่มขู่ทำให้นายต้องไปจากเธอ นายเสียดายไหม
ฮะ ใครจะกล้ามาข่มขู่ฉัน คนคนนั้นคงไม่อยากมีชีวิตแล้วมั้ง
ฉันเลยจะบอกนี่ไง ว่าต้องใช้ใจตัดสิน ชาตินี้ฉันไม่อยากจะไปสนใจใคร ว่าจะคิดยังไง ที่ดีด้วยฉันก็ดีตอบและทนุถนอม แต่ถ้าไม่ดีด้วยก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายละกัน
เอ๊ะอวินเซียงเซียง
ตอนนี้นายกับวันวันเป็นคนที่ฉันจะทนุถนอมเอาไว้ และฉันก็ดีใจมากด้วย
ถ้าเราได้เจอกันเร็วกว่านี้ มันจะดีขนาดไหนกันนะอวินเซียงเซียง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปเด็ดขาด เธอคือทุกสิ่งอย่างของฉัน
วันต่อมาเช้าตรู่ เอ๊ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เอ๊ะ ดีนะ ที่ไม่ได้พูดอะไรออกไป สุดท้ายเมื่อวานก็อยู่กับผู้ซื่อหานจนได้ ถึงจะเป็นแค่การนอนหลับธรรมดา แต่อยู่ใกล้ขนาดนี้ ใจฉันก็ไม่ดีนะ ไม่ได้การละ ฉันจะต้องรีบกลับ ก่อนที่เขาจะตื่น เพราะมันอันตราย ถึงจะหล่อมากก็เถอะ ค่อยๆเอามือวาง แล้วค่อยๆลุกออกจากเตียง เอ๊ะ มีข้อความที่ยังไม่ได้อ่านนี่
พรุ่งนี้10 โมงเช้าเจอกันที่หน้าห้าง เธอติดหนี้บุญคุณฉันต้องมา
หา โอ้พระเจ้า ส่งข้อความมาตอนตี 1เนี่ยนะ ไม่ นี่ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือ ฉันลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ทำไงดี ทำไงดี ปฏิเสธว่าจะไปดีนะ ทำไมทางเลือกแต่ละทาง ฉันถึงรู้สึกว่าฉันต้องซวยล่ะ ฝึบ
หืม ตื่นเช้าขนาดนี้เชียว
ฟู่ซื่อหาน คุณอย่าทับฉันสิ
ฉันอยากจูบเธอได้ไหม
คุณ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะบอกนะ 9:40 ทางเดิน
อวินเซียงเซียง ช้าจังนะ ถ้ากล้าเทฉันละก็ เธอตายแน่
ดูผู้ชายคนนั้นสิ ถึงเขาจะใส่แว่นก็เถอะแต่ แต่ก็รู้ว่าหล่อเท่ขนาดไหน เอ๊ะ ข้างๆเขาเป็นแฟนเขางั้นหรอ น่าอิจฉาจัง โอ้สวรรค์ทำไมเรื่องถึงได้กลายเป็นแบบนี้ล่ะ2 ชั่วโมงก่อน เอ๊ะ คุณจะไปไหนหรอคะ คุณพูดจริงเหรอคะ คุณก็รู้อยู่ว่าฉันจะไปบอกจูเปเย่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรา ฉันคนเดียวก็ไหวนะ คุณเคยบอกแล้วนี่ว่าเชื่อใจฉัน
ฉันเชื่อใจเธอ แต่ไม่เคยบอกว่าเชื่อใจชูเปเย่ เหมือนว่าเขาจะสนใจเธออยู่นะ ไม่จำเป็นอย่าเจอกันเลย เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ประธานฟู่ผู้งานยุ่งหรอ เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน ถ้าคุณความจำดีก็คงจะรู้ว่าฉันนัดอวินเซียงเซียงมาแค่คนเดียว คุณยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอถึงขั้นนี้เลยงั้นหรอ ทำไงได้ล่ะ ก็แฟนน่ารักนี่นา เป็นใครก็ไม่อยากให้เธอมาเจอคนแปลกหน้าหรอก
เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็ทะเลาะกันอีกแล้วล่ะ แต่ชูเปเย่ก็ช่วยฉันไว้นะ ต้องรีบเปลี่ยนหัวข้อแล้ว ก่อนที่ผู้ซื้อหาจะระเบิด เราจะมายืนซื่อบนถนนทำไมล่ะ อ๋อ จริงสิ เวลานี้ถึงเวลากินข้าวแล้ว ไปร้านอาหารกัน
ไม่กิน ไม่หิว อารมณ์โกรธของประธานฟู่ไม่นึกเลยว่าจะเล็กน้อยขนาดนี้ แปลกใจจัง ฉันก็แค่ชวนเพื่อนมาเที่ยวเอง คุณระแวงเกินไปไหม คุณฟู่ทำงานหนักขนาดนี้ อยากจะผ่อนคลายฉันก็พอเข้าใจ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันเถอะ
รับชมจบแล้วทุกคนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมังงะสนุกๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ